สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดีป้าลุงที่ฮักแพง บรรยากาศยามค่ำๆ ป้าลุงเอ้ย งัวเพิ่นก็จะแม่นงามแท้เนาะ บ่แม่นงัวเฮาได้ป้าลุงเอ้ย งัวเพิ่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กำลังขึ้นเกี่ยวข้าว
หากะเกี่ยวข้าวแล้วล่ะบ่เอื้อย
เออ หากะเกี่ยวข้าว หากะขึ้นนะ หากะแล้ว แต่ว่าถ้าคน เลยว่า
ทางนั้นอ้ายเพิ่นก็ตึกแหป้าลุงเอ้ย
ตึกแห
โอ้ย ปลาอีสังนะ
ปลาอีหยัง ปลาจีน
โอ้ย ปลาจีนว่าซั่น ไผเคยเห็นป้าลุง เฮาบ่เคยเห็นปลาจีนจักเทื่อ เป็นครั้งแรกป้าลุงที่เห็นปลาจีน บ่แม่น
ปลาจีนเนาะ
บ่แม่นปลาเวียดเด้อป้าลุงเด้อ ปลาจีน
ฮะ
มีแต่ปลาจีนเฮ้ย กูยังมีแต่ปลาจีนน่ะ
โอ้ย หลายอีหลีเนาะ มีแต่โตใหญ่ ผู้เต้นดองแดงดองแดง นั่นเด้
ปลา โอ้ กำลังเริ่มใหญ่พี่น้องเอ้ย มันนั่งน้ำสิแห้งปะเลยนี่
อ๋อ มีแต่ปลาจีน โอ้ย เฮ็ดกินแซ่บแท้ปลาจีน
น่ะ
แม่น
ลาบก้อยแซ่บ
คือแต่เกี่ยวข้าวคือว่าบ่มีทาง
เอ้ย
หา
มีทางหา
เอาปลามากินแล้วว่ะ แรง
มันก็ว่าเนาะ ลงมาจะสลับมันอยู่ เอาลงเต็มลูกอะ โอ้ย หากินทำไมบ่ ไม่กินน้ำ น้ำของ
เมียเพิ่นก็นั่งให้กำลังใจอยู่ป้าลุงเอ้ย
ให้กำลังใจเด้อพี่น้อง
ให้กำลังใจผัว
ให้นั่ง ให้กำลังใจผัวตึกแห พี่น้องเอ้ย เบิ่งว่านี่ก่อน ลงวางด้วยเดี๋ยวมัน น้ำก็น้ำสิ
อือหือ พู้นน่ะป้าลุง เกิดหยังขึ้น ป๊าดโธ่ อีหยังอันนี้ ปลาเต้นใส่หน้าใส่ตา ป๊าดโธ่
เอาเลย
ผู้ โอ้ย หลายอีหลี นั่นๆ ไปอีกแล้ว ผู้ จนได้อุ้มป้าลุง ความมาละไปอีกแล้ว
เอาขึ้นมาปาดนั่น ขึ้นลงเลย
เอาให้เมียว่าจอยกินหน่อยสิ
เออ นั่นแหละ
พู้นปลา โอ้ย โคตรหลายป้าลุงเอ้ย
เอาไว้นี่นะ เอาไว้นี่มันตัวน้อยนะ
ปลดปลด
ต้มหน่อยแต่
ปลดปลด
ได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่พามเพิ่นสิมาเก็บปลานำแต่ยังบ่เห็นเนาะ
มันตัวหน่อยอันนี้นะ
เบิ่งปลดออกต้มหน่อยพี่น้องเอ้ย ไว้มันใหญ่กินจะบ่เปลืองหลายโต อ่ะเรื่องเลย
อื้อหือไปเลย ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวกับมาตึกกินนั่นแหละป้าลุงเอ้ย วิถีชีวิตบ้านเฮา
เลี้ยงดอก
ก็ถือว่ามีความสุขเลยปลาเลี้ยงเนาะ
บ่เลี้ยงบ่ได้กินพี่น้องนะ
แม่น จบเป็นที่เรียบร้อยป้าลุง คือสิพอเลยเพิ่นว่า
จงมากินเหลือเนาะ
นี่ได้เกลืออาหารได้นี่เนาะ
อาหารกับเบิดแล้ว
เพราะตอบเดียวถึงเลยแต่
อาหารสอบเดียวปลาบ่มีหมกเนาะ
สังเกตปะลุงเอ้ย เพิ่นทึบไว้ได้บาดนี้ ย่านนั่นมีคนมาลักตึกลักหยังเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่
ถิ่มก็ถิ่มโฮมหม่องเดียว โอ้ย ถิ่มสลามก็ได้
ต้องทึบไว้ปะลุงเอ้ย ให้ปลาอยู่
อย่าลงนะนี่เนาะไอ้น่ะ
โอ้ ตุ๊ปลา พู้นอยู่ดีๆก็เต้นบาดนี่ อ๋อ ทุกมันอีหยังอันนี้ มันเป็นสังทองบ่นี่ บ่แม่นอัน ป้าลุงสังเกตปลา พู้น เป็นตาสะออนป้าลุงเอ้ย ปลาหั่นนะ
ไปหื้อในหัวเขาเจ้าน่ะ ล่างหักกระยาหน่อยๆ เอาลงไป
พู้น ทางนั้นก็เต้นไปพอทางนั้น โอ้ย ปลากระโพดกระโพ บ่ถืกบ่ เพิ่นตึกบ่เป็นแต่ว่า
ปลาบ่ถืกแล้วเร็ว
โพดโพว่าปลาเนาะ อันนี้คือน้องบ่าวโจโจ้ป้าลุงเอ้ย บ่แม่นน้องบ่าวขวัญใด ถ้าน้องบ่าวขวัญนี่คือสิเบิดแต่โดนแหละ แต่มันเป็นหนองบ่าวโจโจ้ แม่น พ่อแม่เพิ่นมาตึก ส่วนบ่าวขวัญกะยังบ่ค่อยอยู่ดีมีแฮงดอกป้าลุงเอ้ย ก็เลยมาเล่นอยู่ หรือว่ามาหาบ่าวหมู่ป้าลุงเอ้ย มาเล่นนำเพิ่น เฮาก็เมื่อย แม่น นาบ่าวหมู่บ่าวโจโจ้มันต่อกัน ป๊าด ปลา พู้น พู้น ปลาป้าลุงเอ้ย
แล้วเข้าไปเฮ็ดเวียกต่ออีกพี่น้องเอ้ย
ข้าวโหย ยามใดแหละ มันบ่ได้มีเงิน
มาเบิ่งปลาเพิ่นป้าลุง ว่าสิได้หลายได้น้อยส่ำใด นี่แหละป้าลุงเอ้ย
เออ กินพี่น้องเอ้ย ตัวสองตัวสามตัว
ได้ยินตาพามเพิ่นฮ้องมาใส่ว่าให้สิมาเก็บปลาว่าบ่ ยังบ่ทันเห็นมาอยู่ป้าลุง จักเพิ่นไปอยู่ไสเนาะ
เฮาก็มาก้อยเบิ่งเนาะเฮ้ย
เออ ก้อยใส่อันนั้นแซ่บได้
ให้มันสองตัว
สองตัว สาม
อันตัวใหญ่เห็นไหม อันนั้นอันตัวน้อย นะ ตัวนั้นเฮ็ดใส่ก็ได้
เพิ่นกำลังปั่นปลาป้าลุงเอ้ย
มันสามเฮาสี่ นี่ว่าจอยสอง พอ
ไปตาพามบ่
เออ ให้ตาพาม ตาพามก็ฮ้องยาก
เพิ่นสิไปให้ตาพามป้าลุงเอ้ย ป๊าด ป้าลุง งัวเพิ่นหั้นนะ สมังใหญ่มาดีแท้ บ่าวขวัญสิมีวาสนาได้อยู่บ่ส่ำนี้ ราคานี่ประมาณเท่าไหร่อ้ายนี่
เช่า 20,000 ปลาย
20,000 ปลายว่าซั่น โอ้ย คือสิบ่มีปัญญาเอาดอกป้าลุงเอ้ย
เขามาให้ 22,000
เฮาพังแต่ว่า 20,000 กว่า เฮาก็ยอมแหละ พู้น ป๊าด เหมือนตัวนี้น้อยเด้อนี่ พ่อค้าเพิ่นมาเบิ่งหลายเทื่อแล้วได้เนาะ
บ้านนี้เขาก็มา
พู้น ตัวผู้ก็มีอีกสามโตแต่ว่า
สามโต
เถิกสาม ป้าลุงเอ้ย เพิ่นเลี้ยงงัว บ่แม่นงัวคู่ เพิ่นเลี้ยงงัวขี้ป้าลุงเอ้ย คันงัวคู่มันสิสองโตนี่งัวขี้
มันสามโตมันขี้
แม่น นี่ป้าลุงเอ้ย ปลา เฮาก็สิไปให้ตาพามป้าลุง ป๊าด กองข้าวเพิ่นป้าลุงเอ้ย อันนี้คือสิแม่นกองข้าวตาฟามเพิ่น โอ้ พอมาฮอดนี้เฮาก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ป้าลุง จะได้กะพ้อกันโอกาสหน้าเด้อป้าลุงเด้อ สบายดี